คุณแม่ตั้งครรภ์กินอาหารอย่างไรที่จะให้น้ำหนักลูกดีบำรุงลูกนะคะ ไม่ได้เน้นเรื่องของการบำรุงแม่มากจนเกินไปสำหรับอาหารของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็คือเน้นเลยนะคะว่าให้ทานครบ 5 หมู่เป็นหลัก แล้วก็หมู่ที่เน้นมากที่สุดเพื่อที่จะให้น้ำหนักนะคะลงไปหาทารกในครรภ์ก็คือหมู่ของโปรตีน ซึ่งโปรตีนก็ได้แก่พวกเนื้อนมไข่ถั่วต่างๆนะคะ อะไรที่เป็น หมวดหมู่ของโปรตีนเนี่ยจะทำให้น้ำหนักลงที่ลูกเยอะนะคะ แล้วก็มาสะสมที่คุณแม่น้อย ถ้าคุณแม่ทานปริมาณพวกเน้นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งมากจนเกินไป ถ้าเราทานเยอะไปส่งผลให้น้ำหนักนะคะ ลงที่คุณแม่เป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้ลงที่ลูก สังเกตไหมคะว่าคุณแม่ที่ชอบทานพวกเส้นหรือว่าแป้งเยอะๆ หรือทานข้าวเหนียวเยอะๆเนี่ย สังเกตไหมว่าน้ำหนักของคุณแม่เนี่ยค่ะจะขึ้นดีมากๆนะคะ ขึ้นมาบางคนตลอดการตั้งครรภ์ขึ้นมา 20 กิโลเช่นตัวเองนี่แหละค่ะชอบมากเลยข้าวเหนียวนะคะ พวกแป้งทอดอะไรต่างๆชอบมาก เส้นก็ชอบมาก เส้นก็เป็นเส้นใหญ่ให้พลังงานเยอะๆนะคะ กินแป้งกินข้าวกินเส้นเนี่ยค่ะเยอะๆเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตแปรเปลี่ยนเป็น น้ำตาลนะคะ ให้พลังงานสูง ลูกเกิดมาตัวเล็กนะคะ น้ำหนักขึ้น 20 กิโล แต่ลูกออกมาคลอด ครบกำหนด 2 โล 6 แค่นั้นเอง